สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิด วันอาทิตย์เนาะซึ่งเซตแรกโดยทำเป็น เจ็ด วันเหมือนทุกทุกทีนะครับให้ผลในช่วงเดือนพฤษภาคมทั้งเดือนนะครับซึ่งอันนี้เป็นคลิปที่พูดถึงในเรื่องของการเงินการงานสุขภาพความรักนะครับในส่วนของคลิปที่เป็นความรักโดยจะทำไว้เป็น playlist แยกต่างหากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าเอาไปใช้การ ประกอบการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆอยากให้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตของกันและกันมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโดก็จะพยายามทำให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเดือนนี้ทำ คลิปเยอะมากนะครับ เอ่อ ก็อาจจะบางทีอาจจะสโลว์ไปบ้างช้าไปบ้างเร็วไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมเนาะนะครับก็ยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้โดด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็พันกว่า Subscribe แล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกการติดตามนะครับกด sub แล้วนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามี Content อะไรใหม่ๆลงนะครับและตอนนี้จะเข้าสู่ในเรื่องของตัด vlog ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามตัดให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่เป็นไปได้เนาะแต่ด้วยความที่ เอ่อ วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับก็จะโดก็ต้องมีสัมมนานะครับ <laughs> ก็ต้อง ไปประทำทำหน้าที่เหมือนกันซึ่งคลิปที่ออกมาในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเลทไปบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะรอกันได้นะครับแล้วก็อยากให้รอนะครับก็เป็นกำลังใจให้โดด้วยแล้วกันเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ช่วงเดือน พฤษภานะครับเป็นยังไงบ้าง ในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยโดยรวมก่อนนะ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่า จริงๆมีข่าวดีนะครับเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันแล้วมันเหมือนกับว่าคุณน่ะ ลึกๆคุณอยากได้เป็นอยากมีชื่อเสียงอยากเป็นที่ยอมรับเนาะของ อาจจะเป็นในแวดวงการทำงานของคุณหรืออาจจะเป็นแบบคนรอบตัวหรือเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยหรือในอีกกรณีนึงคุณอาจคาดหวังในเรื่องของชีวิตคู่เหมือนกันนะครับ ลึกๆนะในช่วงพฤษภานะมันเป็นลักษณะของการที่แบบ คุณจะโฟกัสคนที่ คนที่ดีกับคุณจริงๆอืมเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วมันเหมือน คุณจะพยายามมากอะเพื่อให้ได้การรับการยอมยอมรับนะครับในช่วงเดือนพฤษภาต้องบอกแบบนี้เลย นะครับ คุณสู้ไม่ถอยเลยอ่ะอืมแม้ว่าจะมีในเรื่องของอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นภาพรวมก่อนนะเดี๋ยวโดขยายให้นะครับในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักเนาะ แต่มันเหมือนกับว่ามันก็จะมีในเรื่องของการจ้างงานบางคน ที่รอข่าวอยู่ในเรื่องของการงานเนาะก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มนะครับที่จะได้ที่จะได้ทำงานใหม่นะครับได้โอกาสในเรื่องของการทำงานใหม่ๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำได้ท้าทายตัวเอง ถามว่ากดดันไหมกดดันแน่นอนครับกดดันแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ไม่มีงานไหนที่ไม่เหนื่อยและไม่กดดันนะครับแม้กระทั่งดูทำช่องตรงนี้ก็กดดันนะครับกดดันสู้กับเซลล์ฝนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ เราจะเป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับอืม ถามว่าภาระก่อนหน้านี้ด้วยความที่ หลายคนเนาะอาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเริ่มตำแหน่งก็ได้เพราะก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยมันเหมือนกับว่าภาระอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะแล้วพอมันประกบมาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของคนที่ได้ข่าวดีบางคนอาจจะเพิ่งได้งานใหม่แต่งานใหม่ก็ต้องเรียนรู้งานต้องทำอะไรแบบค่อนข้างเยอะภาระค่อนข้างรัดตัวนะครับในช่วงเดือนเมษา ที่ที่คลิปกำลังอัดอยู่นะครับพอต่อเข้าเดือนพฤษภามันก็เลยมีความรู้สึกว่าลึกๆอ่ะ ทำงานหนักนะแต่เราก็อยากได้แบบเราก็อยากเติบโตในสายงานของเราบางคนมันเป็นเหมือนกับว่าทำงานอยู่กับที่ทำงาน ทำงาน มนุษย์เงินเดือนอะที่แบบงานเยอะแค่ไหนเงินเดือนก็ฟิกอะไรเงี้ยค่อนข้างคาดหวังเหมือนกันในเรื่องของการเงินที่มันจะต้องฟื้นตัวมากกว่านี้แต่อยากให้ระวังนิดนึงนะครับมันมีทั้งคนที่หวังดีและไม่หวังดีกับเราเพราะฉะนั้นอยากให้โฟกัสหรืออยากให้ อยากให้ เรียกว่ายังไงอะ อย่าปิดเซนส์ตัวเองแล้วกันอืม ในกรณีว่าถ้ามีคนเข้ามาแบบบางคนอ่ะมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่า คนอุปถัมภ์ค้ำชูเราอ่ะบางคนมันก็หวังในเรื่องของผลประโยชน์บางคนอ่ะเขาอยาก support เราจริงๆแล้วก็ ช่วยเหลือเราอะครับในยามที่เราลำบากจริงๆเพราะฉะนั้นอ่ะโฟกัสให้ถูกคนแล้วกันบางคนอ่ะเหมือนกับว่าอยากจะอยากจะพัก เออมันเป็นลักษณะของการที่แบบบางทีบางคนอ่ะอยากจะมี plan ในเรื่องเรื่องของการไปเที่ยวบ้างนู่นนั่นนี่พอช่วงเมษาเนาะอาจจะสงกรานต์หรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นของการที่ไม่ได้เที่ยวหรือในอีกกรณีนึงบางคนน่ะอยากจะย้ายที่ทำงานไปทำงานต่างประเทศหรือทำงานที่ต้องใช้ภาษาหรือทำงานที่มันตรงสายหรือทำงานที่มันถูกจริตกับเรามากขึ้นเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้ด้วยอ่ะนะครับเรามาดูกันนะครับในเรื่องของการงานเป็นยังไงอืม บางคนมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการทำงานจริงๆด้วยนะครับ แล้วบอกเลยว่าข้อเสนอดีมากอ่ะมีเรื่องเงินเงินด้วยอ่ะเออ อุ้ยการเงินขึ้นเยอะเลยอ่ะแล้ว Justice บางคนน่ะน่าจะได้เป็นพวกค่าคอมมิชชั่นหรือในกรณีว่าถ้าคุณมีการจ้างงานใหม่อ่ะเหมือนคุณจะได้ งานที่เงินโอเคมากขึ้นกว่าเดิมเพราะมันมีหนึ่งเหรียญก็มาสิบเหรียญก็มาคือมันเหมือนกับเติมเต็มในส่วนที่ที่เก่าอาจจะไม่ได้ให้เราเท่ากับที่ใหม่เข้าใจใช่ไหมครับหรือบางคนน่ะถ้าเป็นการผันตัวไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือธุรกิจออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่า คุณจะ จับทางถูกอะครับว่าตัวเองอะต้องไปโฟกัสตรงไหนอืมมันก็เลยเหมือนกับว่า อย่างเนี้ยลึกๆก็มีโอกาสให้คุณทำเยอะนะ มีโอกาสให้คุณทำเยอะ แต่คุณก็เลือกที่จะทำที่มันถูกถูกใจตัวเอง ถูกจริตตัวเองมากที่สุด หรือเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดนะครับ อืม ได้ดีมากขึ้น ก็โอเคขึ้นนะ โดยรวมนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ การเงินล่ะเป็นยังไงบ้าง เดือดซันขึ้นมาเลยเห็นไหมอืม บางคนน่ะ การเงินค่อนข้างฟื้นตัว อืม บางคนนะครับ ถ้าทำเป็นงานเซลล์ เอ่อ หมอแพทย์พยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างโดดเด่น หรือพวกที่ทำเกี่ยวกับพวกประกันชีวิตอะไรอย่างเงี้ย หรือที่ต้องเป็นงานติดต่อกับต่างประเทศอะครับ การเงินค่อนข้างดี ดีมากๆเลยด้วยนะครับ อืม แต่ลึกๆคุณอาจจะเสียไปกับ อ่ะ อันนี้ต้องระวังนะ ในบางคนบางกรณีเนาะ บางคนอาจจะเสียไปกับงานสีดำนะครับ ถ้าเกิดเป็นกรณีอย่างที่โดบอกเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่มันเหมือนกับว่าบางคนน่ะ มันเสียเพื่อที่ว่า เสียเพื่อให้ได้อะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิม บางคนมันอาจจะเสียในเรื่องของ การศึกษาเนาะ หรือบางทีมันอาจจะเสียในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเอง หรือคนรอบข้าง เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการเสียไปกับบุตรกับลูก ลูกอาจจะป่วยอะไรอย่างเงี้ย บางคนนะที่เข้ามาดูนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะไม่ได้ตรงทุกคนเนาะ โดก็จะอ่านพยายามกว้างๆให้นะครับ แต่มันเหมือนกับว่าคุณก็จะได้เงินมาหลากหลายทาง เหมือนหามาใช้ไปหามาใช้ไปอะครับ มันเหมือนกับว่ายิ่งคุณหาได้ เอ่อ คุณเสียไปมากเท่าไหร่ คุณจะได้กลับมาคืนเท่าเดิม คืน คืนเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำในบางคนนะครับ อืม ความรักนะครับ ขออนุญาตเปิดเซตเดียวนะครับ และอ่านทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ เพราะยังไงโดก็ต้องทำในเรื่องของความรักให้อยู่แล้วเนาะ อืม ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงฝนมานะครับ แต่สัญญาแล้วว่าจะพยายามลงคลิปนะครับ ให้ได้ เอ่อ ในช่วงนี้จะทยอยลงคลิปให้นะครับ อาจจะไม่ได้ครบทั้งเจ็ดวันในภายใน เอ่อ วันนี้หรอกนะครับ แต่อาจจะเรื่อยๆเหมือนกัน คนโสด คนโสดตอนนี้มันเหมือนกับว่าอยากให้คุณอะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาแบบเพิ่งเข้ามาเพิ่งจีบกันใหม่ๆอะไรเงี้ย อาจจะต้อง ดูดีๆนะครับ ถ้ามีความรู้สึกว่าไม่ใช่ก็สามารถตัดไปได้เลยครับ เพราะมันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือกนะครับ สำหรับคน โสดที่สถานะไม่ชัดเจนเนาะ หรือคลุมเครือเนี่ย ก็ต้องบอกว่า อืม มันน่าจะมีในเรื่องของคำพูดหรืออะไรบางอย่าง หรือบางคนอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของ หรือรักคนที่มีเจ้าของได้เลยนะครับ คนมีคู่อยากให้ เชื่อเซนส์ตัวเองนะ ขอให้โฟกัสและหา หาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ในชีวิตคู่เนาะ ไม่ว่าจะมีแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามนะ ขอให้โฟกัสและเชื่อเซนส์ตัวเองนะครับว่า อ่าเขามีคนอื่นไหมหรือมันเป็นแค่ว่าเรื่องเรื่องที่พูดผิดใจกันเล็กๆน้อยๆอ่ะอืม แล้วถ้ามีในเรื่องของมือที่สามยังไงก็น่าจะห่างยาวเหมือนกันนะครับรอบนี้นะเพราะมันมี The High Priestess แล้วก็มีอันนี้ขึ้นมาแล้วยังมีหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาด้วยอ่ะอืมมันเป็นในเรื่องของบางทีเราอาจจะจับสังเกตอะไรได้กับแฟนเนาะอืม มันต้องบอกแบบนี้เลยนะครับแล้วขึ้นสามดาบมาตั้งแต่ใบแรกแล้วด้วยอ่ะ เรียกว่าบางคนอาจจะไม่ไปต่อบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่ห่างกันเฉยๆ อืม ประมาณนั้นนะครับสุขภาพล่ะเป็นยังไงบ้างชาววันอาทิตย์นะอืม Ten of Cups ขึ้นมา เอ่อระวังในเรื่องของ Five of Wands มันเป็นลักษณะของการที่ เหมือนคุณทานอะไรผิดสำแดงเหมือนกันนะเนี่ยเออ ทานอะไรก็ต้องระวังนิดนึงนะช่วงเนี้ย เพราะ อากาศด้วยเนาะด้วยสภาพอากาศด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับ Nine of Cups ระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงแล้วก็อยากให้ Seven of Cups อาจจะเป็นโรคในเรื่องของพฤติกรรม อืม The Devil อ่ะโอเค บางคนน่ะ เหมือน โรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีอยู่แล้วนะมันเหมือนจะแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมามากขึ้น <laughs> ก็ต้องบอกแบบนี้เลยก็ต้องดูดีๆเนาะว่าเป็นกรณีไหนนะครับเพราะมันเหมือนกับว่า โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยอ่ะมีแนวโน้มว่าจะได้เจอนะครับหรือบางคนน่ะมันเป็นลักษณะของการที่ว่าอืมอ่ะถ้าคุณมีมีในเรื่องของการรสนิยมเนาะแล้วแต่คนถ้ามีในเรื่องของเปลี่ยนคู่นอนบ่อยอันนี้อาจจะเจอนะครับอันนี้ต้องระวัง โรคที่เกี่ยวกับเลือด โรคที่เกี่ยวกับ น้ำในร่างกายอะครับ ท้องอืดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่กล้ามเนื้อที่เป็นลักษณะของน้ำอะอาหารเป็นพิษนู่นนั่นนี่มาได้หมดเลยการเดินทางก็มีบ้างหรือมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่า ทานอะไรผิดอะอืมแล้ว บางคนอะมีสิทธิ์ที่จะเจอเหมือนเจอโรคที่อยู่จากข้างในอะครับ ภาวะของฮอร์โมนผิดปกติก็ได้นะหรือจะเป็นลักษณะของพวกไทรอยด์หรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องดูนิดหนึ่งนะครับอืม ความดันมีไหมมี นะครับอ่ะ โดยรวมประมาณนี้ไพ่ออราเคิลนะครับอยากบอกอะไรนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์เนาะ พอดีก็เซตนู่นนั่นนี่ด้วยแหละครับแล้วก็มีงานอื่นทำอยู่ด้วยนะครับก็เลยอาจจะ ไม่ได้เตรียมเท่าที่ควรเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ New Experience and Possibility นะครับ แล้วก็ Adventure Seek Beauty นะครับ อ่ะ อย่างแรกก่อน อ่ะ ขออีกใบนึงก็ได้ เพราะปกติกองนี้จะ ถ้าเป็นไพ่ซีรีส์นี้จะเป็นเหมือนอ่าน อ่านหนึ่งใบก็ได้ อ่านสี่ใบก็ได้ Hope and Happiness นะครับ อ่ะ ใบแรก New Experience and Possibility อย่างที่บอกเนาะ คนวันอาทิตย์ส่วนใหญ่อะเหมือนจะได้งานใหม่หรืออะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณเปิดใจและเปิด mindset ให้ดี พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันเหมือนการผจญภัยอะครับ การผจญภัยใหม่ๆ new new chapter ใหม่ๆอะมันกำลังจะเข้ามาหาคุณนะครับ หรือบางคนมันเป็นในลักษณะการที่มีความรับผิดชอบอะไรที่มากขึ้นกว่าเดิม บางคนเป็นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ เปิดใจให้กว้างนะครับ แล้วก็เอ่ออย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอ่ะ อืม ประมาณนั้นนะครับ แล้วเหมือนคุณจะโชคดีในเรื่องของการทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วเหมือนคุณจะโฟกัสถูกจุดถูกคนด้วยนะครับ อ่า Seek Beauty เนาะ เพราะฉะนั้นเลือกอะไรที่สร้างความสวยงามให้กับตัวเอง และคนรอบข้าง แต่ต้องสวยงาม เรา เราต้องมั่นใจก่อนนะ ว่าสิ่งที่เราเลือกอ่ะ มันสวยงามกับเรา มันดีขึ้นกับเราจริงๆ เพราะดูเห็นเลยว่าการ การงานส่วนใหญ่อ่ะ หลายคนค่อนข้างกดดันเนาะ เพราะว่าต้องเริ่มอะไรใหม่ๆ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราเลือกอ่ะ ดีที่สุดสำหรับเราแล้วนะ ในขณะนี้นะ ในช่วงพฤษภานะครับ Hope and Happiness ถ้าคุณยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองไม่ได้ ขอให้คุณมีศรัทธาไว้เถอะครับ ว่ามันจะต้องดีขึ้นได้ในช่วงเดือนพฤษภานี้นะครับ แม้ว่าบางทีมันอาจจะสร้างความกังวลให้คุณเนาะ เพราะด้วยความว่าบางคนยิ่งถ้าเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันเป็นเหมือนยิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะ เข้าใจนะครับ อืม แต่ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นการแบบเปลี่ยน บางคนเปลี่ยนสายงานเลยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องแบบ เออ เฮ้ย มันก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ มันก็ถือว่าเป็นการลองเนาะ เออ ประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับ ชาววันอาทิตย์นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ